สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ อยู่กับผม Zart และวันนี้ผมจะมาสปอยหนัง Into the Darkdown เรื่องย่อ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานจนดึก ในระหว่างที่เธอลงลิฟต์พร้อมกับผู้ชายคนหนึ่ง เพื่อที่จะไปเที่ยววันหยุดสุดสัปดาห์ แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อลิฟต์ดันมาหยุดชั้นใต้ดิน ที่ไม่มีสัญญาณ และผู้ชายที่มาพร้อมกับเธอคือใคร ไปรับชมกันได้เลยครับ เก่า แต่ก่อนจะไปฟังผมสปอย กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะสปอยหนังไปยันแก่ เจนนิเฟอร์ หรือก็คือนางเอกที่กำลังทำงานจนดึก พอทำงานเสร็จ นางเอกก็ได้วางแผนที่จะบินไปนิวยอร์กในวันหยุดวาเลนไทน์ เธอจึงลงลิฟต์ไปที่ชั้นใต้ดินเพื่อที่จะไปเอารถของเธอ ในขณะที่ลิฟต์เนี่ยลงมาถึงชั้น สี่สิบสอง ก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาเพิ่ม เขามีชื่อว่ากาย โดยที่กายเนี่ยก็ไปชั้นใต้ดินเหมือนกัน ในระหว่างที่ลิฟต์เนี่ยกำลังลง กายก็ได้ชวนนางเอกคุยและชี้ไปที่รอยรอยหนึ่งที่อยู่บนลิฟต์ โดยรอยนั้นน่ะก็จะเป็นรูปชายคนหนึ่งที่ติดอยู่ในลิฟต์ และเขาก็พูดว่า ดูสิ มีคนมือบอนอีกแล้ว ทันใดนั้นเอง เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อลิฟต์เนี่ยดันหยุดทำงาน มีแต่ไฟสำรองที่ยังใช้งานได้ กายได้พยายามกดปุ่มสัญญาณเตือน แต่มันกลับใช้งานไม่ได้ ทั้งคู่ได้พยายามหาทางออกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขอความช่วยเหลือจากกล้องวงจรปิด หรือจะโทรออก แต่โทรศัพท์เนี่ยก็ดันไม่มีสัญญาณ นางเอกจึงตัดสินใจขี่คอกาย เพื่อที่จะใช้มือทุบไปที่สัญญาณเตือนภัย เผื่อว่าจะมีใครมาเห็น แต่มันก็ไม่ได้ผล แถมเธอยังเจ็บมืออีกต่างหาก พวกเขาทั้งคู่หมดหวัง โดยแต่หวังว่าจะมีคนมาพบเจอ นางเอกได้พูดขึ้นมาว่า อย่างร้ายที่สุดก็คือวันอังคาร หรือก็คืออีกไปสิบเอ็ดชั่วโมง หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมง นางเอกที่กระหายน้ำเพราะกระติกน้ำของเธอหมด เธอจึงพูดขึ้นมาว่า คุณพอมีน้ำบ้างไหม กายที่ได้ยินก็เลยหยิบขวดน้ำมาให้ แต่มันเป็นขวดน้ำที่เขากินไปแล้ว นางเอกเลยปฏิเสธไป กายจึงพูดว่า ถ้าคุณไม่ดื่ม คุณจะขาดน้ำตายนะ ทำให้นางเอกเนี่ยต้องดื่มน้ำที่กายส่งมาให้ จากนั้นทั้งสองก็ได้พูดคุยกันเล็กน้อย จนเวลาผ่านไปสี่ชั่วโมง นางเอกที่ปวดฉี่มาก แต่เธอก็อึดอัดที่ต้องมาฉี่ต่อหน้าผู้ชาย ที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่กี่ชั่วโมง กายที่เห็นจึงพูดว่า ไม่ต้องอายหรอก ในขณะที่คุณฉี่อยู่ผมจะไปยืนอยู่อีกมุมหนึ่ง และหันหน้าเข้าหากำแพง โดยเขาก็ได้ส่งเสื้อคลุมของเขาให้นางเอก และบอกว่าคุณฉี่ใส่เสื้อคลุมของผมก็ได้ แต่นางเอกก็บอกว่าไม่เป็นไร ฉันมีกระติกน้ำที่ว่างเปล่าอยู่ เดี๋ยวฉันจะใช้เนี่ยฉี่แทนเอง พอนางเอกฉี่เสร็จ เธอก็พูดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายสำหรับฉันมาก ฉันไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลย กายจึงพูดว่าไม่ต้องอายหรอก เราทุกคนที่นี่อยู่ด้วยกัน และได้ชี้ไปที่รูปบนผนัง เหมือนกายพยายามจะเล่นมุกเพื่อไม่ให้นางเอกเนี่ยเครียดเกินไป นางเอกก็เลยหยิบที่เปิดขวดไวน์มา และได้วาดรูปเล่นเป็นผู้หญิงที่ติดลิฟต์ด้วย และนางเอกก็ได้เริ่มเล่าว่าวันวาเลนไทน์นี้ เธอตั้งใจจะบินไปที่นิวยอร์กเพื่อที่จะไปเซอร์ไพรส์ใครบางคน โดยที่คนนั้นน่ะยังไม่รู้เลยว่าฉันน่ะจะไปหา และถ้าคนนั้นรู้อ่ะเขาก็คงไม่อยากให้ฉันไปด้วยมั้ง ด้วยความที่เรื่องอ่ะมันเริ่มจะเศร้า กายจึงหยิบไวน์ขึ้นมาเปิด และพวกเขาทั้งสองเนี่ยก็ได้พักกินไวน์ไปเรื่อยๆ หลังจากที่กินไวน์เสร็จ เขาก็ได้เล่นเกมกัน โดยการให้วาดความรู้สึกที่ได้เจอกันครั้งแรกของแต่ละคน ในระหว่างที่กำลังวาดเนี่ย พระเอกก็ได้พูดว่า จริงๆแล้วอ่ะผมไม่ได้เจอคุณเป็นครั้งแรก ก่อนหน้าเนี่ยผมเคยเจอคุณที่ห้องโถง แล้วก็ห้องล็อบบี้อ่ะ สองถึงสาม ครั้งมาก่อน แต่ผมไม่ได้ stalker คุณนะ นางเอกที่ได้ยินคำว่า stalker เธอจึงหลุดขำออกมา จากนั้นทั้งสองก็เปิดภาพโชว์ขึ้นมา นางเอกวาดรูปกายที่กำลังกระดกไวน์อย่างบ้าคลั่ง ส่วนกายเนี่ยก็วาดนางเอกได้สวยมาก เขาตั้งใจวาดมันจริงๆ พอนางเอกเห็นภาพที่กายวาดเนี่ย เธอจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย แถมยังพูดว่าถ้าเธอออกจากลิฟต์ไปได้อะ เธอจะใช้รูปนี้เป็นโปรไฟล์ และนางเอกก็ชวนกายคุยว่า ฮ่า อยากกินสลัดผักจริงๆ ส่วนกายที่ได้ยินก็บอกว่า ตอนเนี้ยเขาอยากกินแพนเค้กเป็นชั้นๆมาก พร้อมกับนมที่ไหลเยิ้มออกมา นางเอกที่เริ่มหิวจึงบอกว่า หยุด เราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า เพราะยิ่งคิดถึงมันอ่ะก็ยิ่งทรมาน กายจึงถามว่า งั้นเราจะคุยเรื่องอะไรดีล่ะ ฟุตบอล เบสบอล รถ แต่นางเอกก็ส่ายหน้า พระเอกก็เลยพูดว่า เซ็ก นางเอกก็หลุดขำออกมาอีกแล้ว เหมือนเธอจะเป็นคนเส้นตื้น เธอพูดต่อว่า งั้นเรามาคุยเรื่องเซ็กกันก็ได้ โดยนางเอกเนี่ยก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและบอกว่า ให้พูดถึงเซ็กที่แปลกที่สุดที่คุณเคยมีมา ด้วยความที่กายเขิน เขาจึงบอกให้นางเอกพูดก่อน และกายก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นไปอัด นางเอกก็ได้เริ่มเล่าว่า เธอกับแฟนเธอได้ซื้อนิยายโรแมนติกมาเล่มหนึ่ง ในหนังสือเนี่ยก็จะเขียนถึงส่วนที่ลามก และส่วนที่ลับที่สุด แต่มันก็เป็นครั้งแรกที่นางเอกได้อ่าน มันทำให้เธอเนี่ยเกิดอารมณ์ขึ้นมา และจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ปู้ยี่ปู้ยำกัน ต่อมาก็ถึงคิวของกาย เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่มีเรื่องเซ็กประหลาดๆหรอก นางเอกเลยบอกว่าให้กายแต่งเรื่องก็ได้ กายก็เลยเริ่มแต่งเรื่องว่า ตอนที่เขาทำงานหลังจากทำโปรเจกต์เสร็จ พวกเราได้ไปปาร์ตี้ที่ที่หนึ่ง ซึ่งในกลุ่มเนี่ยจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่แม่งโคตรสวย ในปาร์ตี้อ่ะเธอเหมือนจะชวนผมดื่ม เหมือนเธออ่ะจะหลงรักผม จากนั้นพวกเราทั้งคู่เนี่ยก็แอบไปที่รถของผม และอยู่ดีๆกายก็หยุดเล่า และเขาก็ขำกลบเกลื่อน ซึ่งเนกก็ชมว่ามันเจ๋งมาก มันเจ๋งจริงๆ กายเลยพูดต่อว่าจริงดิ มันเจ๋งจริงเหรอ แต่ผมอะมีอีกเรื่องที่ยังไม่ได้บอกคุณนะ ตอนเนี้ยผมอะอยากจูบคุณมากๆเลย นางเอกไม่ได้พูดอะไร เธอเอาแต่ยิ้ม กายจึงค่อยๆเดินเข้าไปหา โดยเขาได้ปลดกระดุมเสื้อของเธอทีละเม็ด ทีละเม็ด หลังจากนั้นก็กินตับกัน จนหนังเนี่ยเลยเวลาไป ยี่สิบ นาที พอกินตับกันเสร็จ ผมอะอาจจะตกหลุมรักคุณจริงๆ และเขาก็ค่อยขยับหน้าเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ทำให้นางเอกอะเหมือนคิดถึงเรื่องบางอย่าง เธอจึงปฏิเสธจูบจากพระเอกไป พอทั้งสองแต่งตัวเสร็จนางเอกก็ได้เล่าความจริงว่าที่ฉันเนี่ยจะบินไปนิวยอร์กอ่ะเพราะฉันเนี่ยจะไปเซอร์ไพรส์คู่หมั้นเก่าของฉันและแก้ไขสิ่งต่างๆหลังจากนั้นเราก็จะกลับมาคืนดีกันกายเลยถามว่าแล้วผมล่ะผมไม่ดีพอหรอนางเอกบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะจริงๆอ่ะคุณก็ดีนะแต่สิ่งที่เขามีกับฉันอ่ะมันเป็นเรื่องจริงมันเลียวและฉันเนี่ยก็รักเขาด้วยทำให้กายดูโกรธๆและถามว่าผมไม่จริงใจกับคุณหรอผมไม่เลียวหรอนางเอกจึงบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นคือเธอพยายามจะสื่อว่าที่เราทำกันอ่ะมันเป็นแค่ครั้งคราวหลังจากนี้ฉันจะกลับไปมีชีวิตของฉันส่วนคุณเนี่ยก็มีชีวิตของคุณคือพูดง่ายๆนางเอกหักอกกายซึ่งมันก็ทำให้กายเนี่ยโมโหเขาบอกกับนางเอกว่าจริงๆอ่ะผมอ่ะไม่ได้ชื่อกายและผมอ่ะก็ไม่ได้เห็นคุณแค่ สองถึงสาม ครั้งที่ล็อบบี้แต่จริงๆแล้วผมแอบดูคุณมาหลายร้อยครั้งและได้เปิดวิดีโอตอนที่นางเอกเนี่ยลงลิฟต์ให้ดูและเขาก็ต่อยไปที่ลิฟต์หนึ่งทีและพูดว่างานที่ผมทำอ่ะแม่งโคตรไร้ตัวตนนางเอกเลยถามว่าคุณเป็นรอปอภอหรอกายจึงตอบมาว่าใช่ผมวางแผนทุกอย่างเพื่อวันนี้วันที่จะได้อยู่กับคุณคุยกับคุณแต่คุณดันทำมันพังและกายก็ได้หยิบกุญแจขึ้นมาและได้ไขไปที่ลิฟต์ทำให้ลิฟต์กลับมาใช้งานได้อีกครั้งและเขาก็พูดว่าถ้าคุณอยากออกก็ออกไปเลยซึ่งพอนางเอกเห็นว่ากายมันเป็นคนขังเธอเธอเดือดจัดเธอด่าไปว่าแกขังฉันไว้ในลิฟต์แล้วเรามีเซ็กกันฉันจะแจ้งตำรวจมาจับแกแกลักพาตัวฉันแกข่มขืนฉันและแกจะติดคุกทำให้กายที่ได้ยินอ่ะก็โมโหมากเพราะเขาเหมือนจะมีปมเกี่ยวกับเรื่องติดคุกกายเนี่ยก็เลยจะดึงกุญแจออกพอนางเอกเห็นเธอจึงวิ่งไปที่กุญแจเพื่อที่จะไขมันแต่กายก็เข้ามากันไว้ได้ทันนางเอกเนี่ยก็เลยใช้เท้าเนี่ยถีบกุญแจเพื่อหวังให้มันหมุนแต่กลับกันเพราะว่ากุญแจเนี่ยดันหักพอนางเอกเห็นแบบนั้นอ่ะนางเอกก็โมโหมากและได้เตะไปที่ไข่ของกายจนล้มจากนั้นก็ใช้สันรองเท้าเนี่ยฟาดไปที่หน้าของกายจนกายเนี่ยแน่นิ่งไป นางเอกจึงค่อยๆเดินเข้าไปดูหากายเพราะเธออ่ะคิดว่าเธอฆ่าเขาหรือกายตายไปแล้วทันใดนั้นกายก็ได้ใช้โอกาสเนี่ยจับหัวนางเอกทุบไปที่พื้นจนเธอสลบไป เวลาผ่านไปจนนางเอกตื่นขึ้นมาเธอพบกับกายที่กำลังนั่งอยู่มุมห้องนางเอกจึงบอกว่ามีคนกำลังมาคุณไม่รอดแน่กายจึงตอบกลับไปว่าไม่มีใครมาหรอกจนกว่าจะถึงวันอังคารที่นี่อ่ะมีแค่ผมกับคุณเพราะผมอ่ะได้แลกกะกับยามคนอื่นไปแล้วซึ่งพวกเขาอ่ะก็ยินดีอย่างยิ่งเพราะจะได้ไปเที่ยวสนุกสนานในวันหยุดวาเลนไทน์และกายได้พูดต่อว่าตอนเนี้ยผมอ่ะอยากจะฆ่าคุณจริงๆเลยคุณทำกับผมมาเยอะทั้งๆที่ผมอ่ะหวังดีกับคุณทำให้นางเอกด่าไปว่าไอ้ปีศาจแกมันปีศาจกายจึงบอกว่าไม่จริงผมไม่เคยบังคับคุณเลยสิ่งที่ผมทำคือกระตุ้นสถานการณ์นางเอกด่ากลับมาว่าแกกระตุ้นสถานการณ์หรอแกลักพาตัวฉันแกข่มขืนฉัน พอกายได้ยินนางเอกพูดแบบนั้นเขาก็เกิดอารมณ์ร้อนขึ้นมา เขาจึงวิ่งไปบีบคอนางเอก แล้วก็ต่อยไปที่ลิฟต์อย่างบ้าคลั่ง มันทำให้นางเอกกลัว จนตอนนี้เธอไม่กล้าพูดอะไรออกมา กายได้ฉีกกล่องที่นางเอกเนี่ยเตรียมไปให้คู่หมั้นเก่าของเธอ และหยิบเสื้อตัวนั้นขึ้นมาใส่ และพูดว่าเสื้อก็สวยดีนะ และตอนเนี้ยก็ถึงตาคุณแล้ว แต่นางเอกเนี่ยไม่ยอมหยิบของขวัญที่กายหยิบมาให้ กายจึงใช้ขาเนี่ยเตะกล่องใส่นางเอก และข่มขู่ให้เธอเปิดกล่อง พอนางเอกเปิดกล่องขึ้นมา ในกล่องของเธออ่ะมันมีซิก้า ไฟแช็ก และกรรไกร เวลาผ่านไป กายได้ปีนขึ้นไปข้างบน และใช้กระติกน้ำน่ะทุบไปที่เพดาน จนสุดท้ายเนี่ยเพดานก็หลุดออกมาได้ แต่ด้วยความสูงเนี่ยทำให้เขาอ่ะต้องให้อีกคนช่วยดัน ทั้งสองจึงต้องตกลงกันว่าใครจะเป็นคนดัน นางเอกได้พยายามขอและพูดว่าฉันไม่มีแรงที่จะดันคุณขึ้นไปหรอก ฉันสัญญาว่าหลังจากขึ้นไปแล้ว ฉันจะไปเปิดประตูให้คุณ กายจึงบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้น ผมว่ามันอยู่ที่ความเชื่อใจ เพราะหลังจากที่คุณขึ้นไปได้แล้ว คุณอาจจะเปลี่ยนความคิดนะสิ นางเอกเลยพูดว่าคุณเข้าใจผิดแล้ว ฉันน่ะสัญญาว่าฉันน่ะจะไม่แจ้งตำรวจหรอก และด้วยความที่กายเนี่ยก็ยังรักนางเอกอยู่ เขาค่อยๆใจอ่อนเรื่อยๆเรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ตัดสินใจดันนางเอกขึ้นไปได้ จนนางเอกเนี่ยก็ขึ้นไปข้างบนได้สำเร็จ แต่พอเธอขึ้นไป เธอกลับหันหน้ามาและชูนิ้วกลางใส่ แล้วก็บอกว่า fuck you และปีนขึ้นบันไดไป กายที่เห็นเนี่ยถึงกับหัวเสียมาก เขาจึงพยายามใช้เชือกเนี่ยเหวี่ยงไปที่เสาข้างบน จนมันมัดกับเสาได้สำเร็จ แล้วปีนขึ้นมา ด้วยความที่กายเนี่ยก็เป็นผู้ชาย ทำให้เขาเนี่ยปีนเร็วกว่ามาก จนสามารถตามนางเอกทัน นางเอกเนี่ยที่กำลังจะเปิดประตูได้ ก็ถูกกายดึงตกลงไปที่ลิฟต์ ทำให้ทั้งสองเนี่ยบาดเจ็บมาก และด้วยความที่กายตกมาก่อน ทำให้กายบาดเจ็บมากกว่านางเอก ส่วนนางเอกเนี่ยก็ไม่ค่อยบาดเจ็บมากนัก ทำให้เธอเนี่ยฟื้นขึ้นมาก่อนกาย และเธอเนี่ยก็ได้หยิบไฟแช็กที่ใช้จุดซิก้า หลังจากนั้นก็นำรูปที่เคยวาดกับกายมาเผา เพื่อที่จะให้สัญญาณเตือนเนี่ยดัง ซึ่งกายเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาพอดี แต่ก็ถูกนางเอกเนี่ยถีบไปที่จมูก จนกระดูกอ่ะหัก หลังจากนั้นนางเอกก็ได้ใช้เสื้อเนี่ยมาผูกกับแขนกายไว้ และหยิบกรรไกรที่กายได้มอบให้เธอในวันวาเลนไทน์ขึ้นมา โดยนางเอกเนี่ยได้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปด้วย เธอพูดขึ้นมาว่าฉันจะอัดคลิปเพื่อเป็นหลักฐานในการแจ้งตำรวจมาจับแก และได้ขู่ว่าถ้าแกไม่ยอมพูดความจริง ฉันจะใช้กรรไกรตัดไอ้จอนนาย ซึ่งในระหว่างที่อัดเนี่ยกายก็ได้สารภาพมาหมดว่าชื่อจริงของเขาก็คือจอห์นดีกิน สิ่งที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเขาตั้งใจทำมันขึ้นมา และภาพเนี่ยก็ย้อนไปตอนที่จอห์นเนี่ยได้ชี้ไปที่รูปบนเพดานลิฟต์ โดยที่มือข้างเขาก็กุญแจเนี่ยไขที่ลิฟต์เพื่อให้ลิฟต์หยุดทำงาน และนางเอกเนี่ยจะได้ไม่ต้องสงสัย และจอห์นก็ได้สารภาพต่อว่าเขาลักพาตัวเธอ ขังเธอในลิฟต์และทำร้ายร่างกายเธอ จนนางเอกถามว่าทำแบบนี้ทำไม จอห์นจึงตอบว่าเพราะผมต้องการคุยกับคุณ เจอคุณ แต่ผมอ่ะไม่สามารถสร้างสถานการณ์ขึ้นมาได้ ผมก็รู้แหละ ถ้าผมมาไปชวนคุณคุยในสถานะรปภอ่ะ คุณก็คงไม่คุยกับผม เพราะผมมาเป็นแค่รปภ นี่แหละจอห์นดีกิน ผมคือจอห์นดีกิน จอห์นได้เล่าว่าเมื่อก่อนเขาเป็นดาวรุ่งนักธุรกิจ รองผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่ คุณจำได้ไหม เรื่องที่ผมเล่าให้คุณฟัง เกี่ยวกับผู้หญิงที่ผมเอากับเธอบนรถ มันคือเรื่องจริง แต่มันยังไม่หมด เพราะในขณะนั้นรถดันถลายตกเขา ทำให้เธอเสียชีวิต ส่วนผมเนี่ยก็ถูกฟ้องร้อง แต่ด้วยทนายที่เก่งกาจทำให้ผมถูกจำคุกแค่หกเดือน แต่หลังจากออกมาจากคุกก็ไม่มีบริษัทไหนเนี่ยรับผมเข้าทำงาน เพราะผมเนี่ยเป็นคนมีประวัติ ทำให้ผมเนี่ยต้องมาเป็นรปภเฮงซวยที่นี่ ตัดภาพมาที่เอ็ดดี้เพื่อนร่วมงานของจอห์นที่ได้พาแฟนสาวเข้ามาที่โรงแรม แต่กลับไม่พบจอห์น เขาจึงเดินไปที่ห้องวงจรปิด ก็พบกับนางเอกกับจอห์นเนี่ยที่กำลังขอความช่วยเหลืออยู่ จึงบอกให้แฟนสาวของเธอเนี่ยรอที่ล็อบบี้ จากนั้นก็วิ่งลงไปที่ชั้นใต้ดิน และได้ใช้เหล็กเนี่ยงัดประตูลิฟต์เพื่อให้ออกมาได้ พอมันออกมาได้นิดนึงอ่ะ อยู่ดีๆเสียงนางเอกก็หายไป แต่กลับเป็นเสียงจอห์นขึ้นมา ด้วยความที่เอ็ดดี้ยังไม่รู้ เขาจึงส่งกุญแจไปให้จอห์น จากนั้นจอห์นก็พูดว่านายช่วยปีนขึ้นมาหน่อยได้ไหม ฉันน่ะไขกุญแจไม่ได้ นายช่วยฉันมาไขกุญแจหน่อย เอ็ดดี้จึงปีนขึ้นมาได้ครึ่งตัว ก็พบนางเอกเนี่ยที่กำลังร้องโอดครวญอยู่ เพราะเธอเนี่ยถูกจอห์นต่อย พอหันไปด้านขวา ก็พบจอห์นเนี่ยที่กำลังใช้กุญแจไขและพูดว่าขอโทษนะเอ็ดดี้ แต่มันจำเป็นจริงๆ จากนั้นจอห์นก็ไขกุญแจ มันทำให้ลิฟต์หนีบเอ็ดดี้ หลังจากนั้นจอห์นก็ทำลายโทรศัพท์ที่นางเอกใช้อัดคลิป และจับเธอไปขังท้ายรถ ส่วนเขาก็เก็บศพเอ็ดดี้ จอห์นได้ไปที่ล็อบบี้เพื่อที่จะเปลี่ยนชุด แต่เขาเนี่ยก็ดันมาเจอแฟนสาวเอ็ดดี้ ทำให้จอห์นเนี่ยฆ่าเธอทิ้ง หลังจากนั้นก็ขับรถไปที่ซอกซอกหนึ่ง เขาเปิดฝากระโปรง ก็พบกับนางเอกเนี่ยที่นอนนิ่งอยู่ เขาก็เลยคิดว่านางเอกตายไปแล้ว แต่พอหันกลับมาก็ถูกนางเอกใช้ถังน้ำมันฟาด จากนั้นเธอก็ขับรถหนีออกไป จอห์นก็บอกว่าไอ้ยายสารเลว แต่อยู่ดีๆ ไฟท้ายรถของนางเอกเนี่ยก็เปลี่ยนจากหยุดเป็นถอยหลัง ทำให้เพลงเนี่ยที่รู้ทันก็เลยกระโดดลงไปในถัง ก็บาดเจ็บสาหัสอยู่ดี และถูกเหล็กแทงไปที่ท้อง เธอจึงหยิบซิการ์ขึ้นมาสูบ และเธอก็พูดว่าไอ้สารเลวเอ้ย พร้อมกับโยนซิการ์ที่สูบเนี่ยลงไปในถัง จนถังเนี่ยไฟไหม้ และเพลงเนี่ยก็ตาย และหนังก็จบ ส่วนหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดห้า คะแนนเต็ม สิบ แต่เว็บเมื่อขาเน่าเนี่ยยังไม่มีหนังเรื่องนี้นะครับ ก่อนจะไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่ผมบอกที่สุดคือกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับ และหวังว่าจะได้เจอทุกคนในคลิปหน้า สวัสดีครับ